สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักทุกท่าน วันนี้ผมรองเดี่ยวจากช่อง YouTube ตาโขนเร็คคอร์ด Facebook ตาโขนฟาร์ม ควายงามเมืองเลย วันนี้เป็นรูปแบบใหม่นะครับท่านผู้ชม ในการ โปรโมทขายควายนะ เอาแบบใหม่เลยท่านผู้ชม แบบจับแบบจูงไม่เอาแล้วนะครับ มีคนทำเยอะละนะ เอาแบบนี้เลยครับ ควายที่ขี่ได้คือควายที่เชื่องนะครับ คนที่จูงควายบอกว่าควายเชื่อง มันก็ยังไม่เชื่องพอที่จะ การันตีได้นะครับ อันนี้คือเชื่องของแท้ของจริงครับ ถ้าควายไม่เชื่องนี่กระโดด ขึ้นหลังนี่วิ่งแล้วนะครับ เอา เข้าเรื่องกันครับท่านผู้ชม รองเดี่ยวก็มีควายอยู่หลายตัวเนาะ โดยเฉพาะควายตัวผู้ควายพ่อพันธุ์ก็มีอยู่แล้วตัวหลักคือเจ้าก้าวมรกตนะครับ อันนี้ก็เป็นน้องพารวยครับ นำเข้ามาได้สักระยะหนึ่งแล้วนะครับ ก็เอามาหัดมาจับมาจูง แล้วก็ที่ชอบมากก็คือชอบนิสัยนะครับ ชอบนิสัยน้องพารวย น้องเชื่องมากนะครับ เชื่องจริงๆนะเด็กก็จับได้ผู้ใหญ่ก็จับได้นะ เอาไปตลาดนัดเอาไปเที่ยวนี่ ใครมาหานี่จับได้หมดนะครับ นี่ เอามาดูอายุอานามของเขาหน่อยน้องพารวยนะครับ เป็นลูกชายเก้าเจริญ อายุครบ1ปีเต็มนะครับ1ปีถ้วนเลยนะ เกิดวันที่4เมษายนนะ1ปีเต็มพอดีเลยนะครับ ไล่กันไปไล่กันมานะครับ วันนี้ประมาณวันที่5นะครับ เกิดก็คือ1ปีถ้วนละนะครับ เกิดเดือนเมษายนนี่แหละนะครับ เต็มเต็ม อายุ1ปีเต็มความสูงนะครับ134บวกลบนะครับ134บวกลบ ส่วนท้ายนี่สูงเยอะอยู่ท้ายนี่ก็ ท้ายอยู่ไปอยู่ที่136นะครับ หน้า134นะครับ เกิดจากแม่สายเพชรอุดร เกิดจากแม่สายเพชรอุดรสูง 149 นะครับ มีใบมีหลอดครบ นะครับ เป็นลูกชายเก้าเจริญมีใบมีหลอดครบ อัตลักษณ์ครบนะครับ ก็จะมี ที่กำไลหน้าที่อาจจะไม่ชัดนิดนึงนะครับ ก็ไม่มีปัญหานะครับ อย่างควายตัวอื่นนะครับ อย่างบิ๊กบุรีรัมย์นะครับ 11 12 ไม่รู้ว่ากี่แกรนด์แชมป์แล้วนะครับกำไลหน้าก็ไม่มีนะครับ บางตัว แต่ว่าก็สวยอีกแบบหนึ่งแล้วแต่ใครจะชอบ ส่วนอย่างอื่นก็ปกติกำไลหลังก็มีนะครับ โคนหางใหญ่โดยเฉพาะไข่เสมอ ทั้งตรงทั้งเสมอ100ตัวจะหาได้ไหมครับ สัก10ตัวนะครับ ทั้งตรงทั้งเสมอ ส่วนใหญ่จะไข่ตรงแต่ว่า มันจะบิดนะท่านผู้ชมตัวนี้ทั้งตรง ทั้งเสมอ ครบถ้วนนะครับ ที่สำคัญก็คือเวลาเราจะเลี้ยงควายตัวผู้ท่านผู้ชม ต้องเชื่องนะครับ ตัวนี้ จะเอาอะไรมาการันตี <laughs> ถ้าความเชื่องนะท่านผู้ชมไม่ต้องพูดถึงนะ จับได้หมดทุกคนนะมาลูบมาคำเด็กขี่ได้นะ ผู้ใหญ่คนแก่เลี้ยงได้ ใครที่มีทุนมีงบก็ น่าจะซื้อไว้นะน่าจะเก็บไว้ก่อนนะครับ ถ้าเป็นอยู่ฟาร์มใหญ่ก็น่าจะประมาณ 2-3 แสนท่านผู้ชม เอ้าฟังราคาเปิดเลย วันนี้เป็นราคาที่ลองเดี๋ยวเอามาแบ่งปันนะ แบ่งปันพ่อแม่พี่น้อง รีบรีบเก็บรีบหานะครับ รีบซื้อไว้นะครับ เดี๋ยวควายจะแพงแล้วท่านผู้ชม แล้วอีกอย่างก็คือตัวเนี้ยเอาไปขี่ที่ไหนเอาไปโชว์ที่ไหนนะเอาไปเดินสนามไปประกวดที่ไหนก็ไม่อายเขานะครับ ไม่มีอายใครเพราะว่าเขาขี่ได้เขาเชื่องไง จับจูงไปไหนก็ไปนะครับ เปิดไว้ในราคา 60,000 กับ 5,000 บาท ควาย1ปีนะ สูง 134 บวกลบ ท้าย 136 บวกลบ เกิดจากแม่สูงแม่สายเพชรอุดรสูง 149 นะครับ นี่ท่านผู้ชม วันนี้ลองเดี๋ยวไม่ได้จูงนะครับ ขี่ให้ดูเลย นะครับ เอาแบบใหม่ ควายที่ขี่ได้ก็ขี่ให้ดูเลยนะครับ เอาไปเลี้ยงก็ เรียกว่าถ้าเลี้ยงควายเชื่องมันมีความสุขท่านผู้ชม บางคนอาจจะไม่ได้เลี้ยงที่จะเอาไปประกวดเอาไปอะไรหรือเลี้ยงไว้หน้าบ้านเอาเลี้ยงไว้หลังเลิกงานนะ ข้าราชการที่เห็นอยู่อยากได้ ควายเชื่องๆนะเอาไปเลี้ยงเอาไปเก็บไว้นะให้ลูกให้หลานได้ ครอบครัวมีความอบอุ่นกันในตอนเย็นๆนะเอามาจับมาจูง นะได้หมดนะครับเนี่ย มาจับมาจูงโอ้สุดยอดจริงๆควายตัวนี้นะครับไปตลาดมาแล้วนะเด็กก็จับมาแล้ว นะครับเอาลองเดี๋ยวจะ แทรก ที่มีเด็กอยู่ในตลาดนะไม่รู้จัก กับพารวยเลยนะ มาขอจับจูงนะครับติดใจใหญ่เลยนะ <laughs> ขออนุญาตเอาเด็กตัวเล็กๆนะ จับจูงพารวยเอาแทรกให้ดูนะครับเอาแทรกให้ดูเอาแทรกให้ดูเลยครับนี่ครับท่านผู้ชมนะลองเดี่ยวก็เอาไปเที่ยวตลาดนัดที่นครไทยนะเอาไปโชว์นะครับก็เด็กๆก็เห็นนะหลายคนนะก็เข้ามาจับมาจูงนะทั้งคนแก่ทั้งเด็กนะครับ อันนี้ก็เด็กตัวเล็กๆนะชอบควายก็มาจับมาเล่นนะเดี๋ยวจะมีนี่ท่านผู้ชม จับเองจูงเองให้อยู่คนเดียวนะเนี่ย <laughs> ลองเดี่ยวก็มาถ่ายวิดีโอไว้นะถ่ายไว้เป็นหลักฐานว่าความเชื่องของน้องขนาดไหนนะครับเชื่องจริงๆครับ เอาโอเคครับโดยประมาณครับท่านผู้ชม ก็ ถือว่าความเชื่องไม่ต้องพูดถึงละนะครับ อีกอย่างก็คือใบหลอดมีครบ อยากให้เก็บไว้นะท่านผู้ชมแต่ว่ามันมีตัวเดียวนั่นแหละ ก็ถ้าใครเห็นแล้วก็ตัดสินใจได้เลยนะครับตัดสินใจได้เลยลองเดี่ยวพร้อมแบ่งปันในราคานี้ในช่วงนี้นะครับราคาแบ่งปัน 60,000 กับ 5,000 ครับท่านผู้ชม 65,000 บาทนะครับถือว่าไม่แพงนะ ไม่แพงครับไม่แพงนะครับแต่ว่าจะให้ไปขายราคาเนื้อมันขายไม่ได้อยู่แล้วครับท่านผู้ชมราคาเนื้อน่ะ ราคาเนื้อไม่ได้นะครับเพราะว่าเป็นควายที่เป็นควาย พ่อแม่ดีนะครับมีพันธุกรรมที่ดีพ่อก็เก้าเจริญนะครับ พ่อเก้าเจริญของบิ๊กไอฟาร์มนะครับเป็นควายในตำนานที่ยังมีลมหายใจส่วนแม่ก็เป็นสายเพชรอุดรนะครับสูง149อย่างเงี้ยครับพันธุกรรมชัดเจนลูกออกมาก็ประมาณนี้ครับที่ได้มาก็คือความเชื่องครับได้เพิ่มมาอีกแบบว่ามีกำไรมากๆก็คือความเชื่องนี่แหละ เวลาเลี้ยงควายจะมีความสุขนะครับเอาโอเคครับทวนอีกรอบสุดท้าย ควายตัวนี้เป็นลูกชายของเก้าเจริญ มีใบมีหลอดครบ อายุ1ปีเต็มหน้าสูง134ท้าย136เกิดจากแม่สายเพชรอุดรนะครับสูง149เปิดไว้ในราคา 65,000 บาทครับผมถ้าใครสนใจก็โทรมาสอบถามแล้วก็ต่อรองกับรองเดี่ยวนะครับ โอเคครับวันนี้ผมรองเดี่ยวจากช่อง YouTube ตาโขนเร็คคอร์ด Facebook ตาโขนฟาร์มควายงามเมืองเลยแล้วพบกันคลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ